ครับเช้าของวันที่ 12 ตุลาคม 2568 ครับนะก็รับทัวร์ ชาวเมียนมานะครับหรือพม่านะครับที่มาจาก โรงงานต่างๆนะครับ ที่ประเทศไทยเรานะครับ ในวันหยุด เที่ยวเขาค้อครับ ครับนี้ก็รับจากที่ปั๊มนะครับ ทุกๆปีจะเป็นลักษณะนี้ครับผม การท่องเที่ยวแถวอำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์ นะครับ ในช่วงฤดูกาลหน้าหนาวนะครับก็จะมีชาวพม่านะครับที่มาจากโรงงาน ในประเทศไทยเรานะครับ ที่มาทำงานนะครับ ก็โรงงานเขาปิดแล้วก็ จัดเที่ยวกันนะครับ นี่ก็มาถึงผาซ่อนแก้วแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนตี 5เลยครับ นะ ล้อหมุนจากปั๊มมาตี 4นี่ครับให้เห็นถึงกิจกรรมนะครับของชาวพม่านะครับ เขาจะแต่งตัวประจำชาติเลยนะครับ พอมาถึง ผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ ก็นมัสการนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ก็มีเที่ยวทั้งหมดประมาณ 5 จุดนะครับของแต่ละทริปนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ 5 จุด แต่เริ่มก็ที่ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ที่วัดผาซ่อนแก้วเป็นหลักนะครับ ครับเดี๋ยวส่งภาพสวยๆให้ชมเป็นระยะระยะครับ เพียงนี้ก่อนจะพบกันใหม่สวัสดีครับ